สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูบันไดโฟมนะครับ ที่ใช้สำหรับขึ้นอาคารนะครับ ตัวอาคาร สองชั้นนะครับ ตัวโฟมใช้เป็นโฟม F เกรดนะครับ ความหนาแน่นที่สองปอนด์ ตรงนี้ทางเราตัดเป็นตัวลูกบันได ให้กับทางช่างเรียบร้อยเลยนะครับ ที่หน้างานสเปคตามที่ช่างแจ้งเลย ตัวเหล็กคานเหล็กกล่องที่ใช้นะครับ อยู่ที่ความหนาสามนิ้วนะครับ สามนิ้วคูณสามนิ้ว หน้ากว้างบันไดอยู่ที่ หนึ่งเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นสเปคที่ช่าง request มาให้นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งตรงนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลืออีกขั้นตอนก็จะเป็นการปูตะแกรงกรงไก่ แล้วก็ฉาบ ทับผิวปิดผิวอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะปูกระเบื้อง ปิดทับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สวยงามแข็งแรงครับผม สำหรับตรงนี้จะเป็นบันไดชั้นหนึ่งนะครับ หน้ากว้างเมตรแปดสิบ ขนาดลูกบันไดก็จะอยู่ที่ ห้าขั้นนะครับ หน้ากว้างลูกนอนจะอยู่ที่สามสิบเซน ลูกตั้งอยู่ที่สิบแปดเซนนะครับ แข็งแรงทนทานครับผม สามารถรับน้ำหนักได้ดี สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับ โฟมสำหรับทำบันได เกรดสองปอนด์ไม่ลามไฟนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ บริษัทไทยอินซูโฟมนะครับ หรือว่า อยากจะสอบถาม เกี่ยวกับช่างผู้ติดตั้งนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาที่ บริษัทได้นะครับ ทางเราจะแนะนำ ช่างหน้างานให้นะครับ